ปากเป็นเอกเหมือนเสกมนให้คนเชื่อฉลาดเหลือววาจะปรีชาชานจะกล่าวทอยร้อยอคำไม่รำคาญเป็นรากทานเธอตนพ้นลำเข็น เลขเป็นโทโบราณท่านสังสนเรีงสังวรวิเวไว้ใชยว่าเล่นการคำนวณควรชำนาญคูณหารเป็นช่วยให้เด่นดีนักหนารู้ท่าคน นังซื้อเป็นตรีวิชชาปัญญาเลิศเรียนไปเถิดรู้ไว้ไม่ไรพลยามยากแสนแขนขับไม่อับจนได้เลี้ยงตนด้วยวิชาหาทรัพย์ทวี ชั่วดีเป็นตราประทับไว้กับโลกยามวิโยกชีพยับลับร่างนิ่งที่สูญแทงก็แต่ตัวส่วนชั่วดีคงเป็นที่หรือทั่วชั่วฟ้าดิน